เขาเรียกกันเขาเรียกซอจียอนไหมหรือเรียกจียอนอย่างเดียวหรือเรียกยอนอย่างเดียวพอ
หรือซอหรือซอจีหรือซอยอ
แล้วแต่พวกมึงเลย
สรุปต้องเรียกว่าอะไรถ้าเป็นคนเกา
จียอนจียอน
ถ้าคนเกาหลีก็เรียกจียอนเหมือนกัน
ใช่จียอนชีจียอนชีอย่างเงี้ย
อ๋อเติมเหรอ
ต้องมีแบบเหมือนแบบคุณอ่ะคุณลีโอคุณนิกกี้คุณแจ็ค
คุณแจ็ค
เมื่อเช้าตื่นกี่โมงอ่ะเมื่อเช้าตื่นกี่โมงอ่ะ
เมื่อเช้าตื่นกี่โมงอ่ะ
ยังเลย
รีบเหรอรีบเหรอ
ไม่ทักจียอนเลยไม่ทักทายกันเลยอ่ะ
ผมทักพี่สาวเขาแล้ว
ทำไมไม่ทักทายกันเลยไปงอนอะไรงอนอะไรกันปะเนี่ย
ไม่มีถาม
ไม่ทักกันเลยอ่ะแล้วเมื่อกี้คุณไม่ยอมมานั่งนี่อ่ะคุณให้ผมมานั่ง
ให้นั่งเพราะว่าคุณน่ะเคยจีบเขา
รักเขารักเขา
เพราะว่าเขาเนี่ยเคยบอกว่าเขาเคยจีบพี่ไดเรกใช่ไหม
ทั้งพี่ทั้งน้อง
ถ้าชอบเขาก่อนเนี่ยคือเมาส์ตอนเด็กๆกับผมเคยยุให้เมาส์ในจีบจียอนก่อนเมาส์เคยจีบไหมน้องผมเคยจีบคุณไหม
แต่ก็ไม่นะก็คือแบบก็แบบเรียกออกไปแบบเดินเล่นเฉยๆกับพี่จุ๊บแจงอ่ะ
โอเคเมาส์สรุปไม่ได้คุยคุณก็คุยต่อ
ตอนโตไม่ผมไม่ชอบตอนโตเพราะว่าผมคิดว่าเขาชอบผมก่อน
เอ้าเหรอ
ใช่คือกิน
มาโนเหรอ
ผมไม่คิดว่าคุณจะชอบผมคุณจะชวนผมไปงานวันเกิดคุณ
คือเขาชวนไปงานวันเกิดคุณก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าผู้หญิงคนหนึ่งชวนเราไป
ถ้าไม่ชอบไม่ชวนไป
มันต้องพิเศษตอนนั้นคิดอะไรไหม
ไม่ได้คิด
แต่ชวนมันจริง
ๆชวนทุกคนชวนเป็นมารยาทมาก็ได้ไม่มาก็ได้ไม่มาก็ได้
ย้ำว่าชวนเป็นมารยาท
เราคิดอีกอย่างหนึ่ง
เราก็คิดว่าถ้าผู้หญิงชวนมาแสดงว่าเขาต้องชอบเราอ่ะเขาก็เลย
แล้วคุณทำไงต่อ
ไม่ได้มาแต่ว่าคือโทรมาตอนเที่ยงคืนแล้วเมาด้วยแล้วก็แบบโทรมาแล้วก็แบบจียอนทำอะไรอย่างเงี้ย
เวลาเมาตะคอกเหรอ
ถ้าอยากโทรมานานแล้วแต่ถ้าไม่เมาไม่กล้าโทรแต่พอเมาแล้วมันกล้าโทรไปเลย
ร้อยปีพันปีไม่เคยโทรมาอยู่ดีๆก็โทรมาก็เลยแบบเป็นอะไรเมาหรออย่างเงี้ยแล้วก็แบบเมาอย่างเงี้ยแล้วก็คือแบบอะไรก็พูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องปกติก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้วแล้วก็เหมือนแบบเฮ้ยแบบพรุ่งนี้วันเกิดคุณใช่ไหมอย่างเงี้ยแล้วก็แบบแค่ว่าจะบอกว่า Happy Birthday อย่างเงี้ยเพราะว่าพรุ่งนี้ไปไม่ได้ ไปไม่ได้เป็นอะไรเป็นอะไร
ไอ้หลับปะเนี่ย
มึงหลับเปล่า มึงหลับแดดมันแรงแดดมันแรง
ไอ้แจ๊คมึงหลับคอเอียงกันเมื่อกี้
ไม่นั่งฟังพี่ก็อยู่ แล้วตอนนั้นไปเจอเมาส์ได้ไง
กูแล้ว
ผ่านไปแล้วผ่านไปแล้ว
ถึงกูแล้ว
สรุปก็คือแค่โทรไป
แค่ได้แค่โทรได้แค่โทรแต่ว่าชอบคือถามว่าชอบไหมก็คือชอบเขาตลอด
แต่ไม่เคยจีบอย่างจริงจัง
ไม่เคย
ก็เป็นเพื่อนกันแล้วถ้าสมมุติว่านิกกี้ตอนนี้ยังโสดเนี่ยแล้วจีบจียอนแบบถ้าโสดทั้งคู่แล้วนิกกี้จีบอย่างจริงจังเนี่ยโอเคไหม
ไม่ต้องเกรงใจพูดไปเลย
โอเคไหม
จากใจเลยอ่ะ
โหสายตา
อะไรเหรอ
เพิ่งแต่งงานกันแล้วนะ
ไม่แต่แบบคือจีอ่ะคือไม่พูดอะไรไม่รู้
ไอ้ไหมตื่นเต้นนะเนี่ย
นิกกี้อ่ะนิกกี้เป็นแบบผู้ชายที่แบบซื่อๆอ่ะแต่ว่าแค่ไม่ชอบตรงที่นางเจ้าชู้
อสรมิตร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 